ถึงคำนี้แหละ
ทำได้อย่างแน่นอน
อืมใช่
ใน
ไม่ต้องใช้อะไรมากเลยก็คือไปเอาทรายจากใต้ทะเลอ่ะ
ค่ะ
ไปขุดขึ้นมาแล้วก็มาถมสร้างแผ่นดินเพิ่มจังหวัดสมุทรปราการก็จะมีแผ่นดินเพิ่ม
ขยายธุรกิจได้อีกนะคะในส่วนของเมืองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีก็จับตาดูค่ะว่านโยบายที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือแม้แต่ภาคการเกษตรที่เราจะต้องจับตากันเนี่ย
นั่นแหละ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใครถูกใจก็เลือกตามนั้นแหละนะคะดูว่าใครที่สามารถจะนำพาประเทศ
ใครจะมีศักยภาพ
ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในส่วนของเศรษฐกิจได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของประชาชนแล้วล่ะค่ะจะเป็นตัวเลือกแล้วก็เป็นคนที่จะเลือกเข้ามานะคะว่า
อืม อืม
จะให้ใครเป็นตัวแทนในเรื่องของการออกสิทธิ์ออกเสียงแล้วก็พัฒนาพาประเทศของเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่เขาบอกว่าเป็นเสือตัวที่5ทางด้านเศรษฐกิจอีกครั้งนะคะ
อืม ใช่ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นมาแล้ว
อยากจะให้เป็นแบบนั้น ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเสือกระดาษไปนะคะตอนนี้ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นเสือตัวจริงอีกครั้งเมื่อไหร่นะคะ
ใช่ ค่ะ ว่าในเรื่องของมาตรการการทำเขื่อนแล้วก็ป้องกันน้ำท่วมที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ทั่วกรุงเทพเนี่ยนะคะ
อืม
ที่คุณตรีนปางได้บอกว่าได้มีโอกาสได้คุยกับสสท่านหนึ่งของพรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าโครงการเรื่องจะทำแก้ไขปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งแบบบูรณาการเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในประเทศไทยแล้วเมื่อครั้งที่เป็นรัฐบาลพรรคพลังประชาชนแต่ว่าพอมีรัฐบาลขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีการหยิบยกไปทำต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ อืม มันหยุดชะงักไปไง
ใช่มันก็เลยทำให้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยดูเหมือนว่าจะหนักขึ้นทุกปี
คิดไม่ออกไงว่าจะเอาเงินที่ไหนมาทำหรือเปล่า
ทำไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ว่ากันไปแหละค่ะเป็นหนึ่งในกำลังใจนะคะตอนนี้ที่ชาวลำปางกำลังประสบกับน้ำท่วมอยู่ก็ขอเป็นหนึ่งในแรงใจนะคะตัวแทนของสถานี
อืม อ่านั่นแหละ นะคะ
K-Station ของเราขอเอาใจช่วยนะคะน้ำจะท่วมหรือว่าจะแล้งเราก็ต้องสู้อยู่ดีตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเรานะคะเป็นกำลังใจให้กันและกัน
อืม อืม
ยืนหยัดต่อสู้ต่อไปเพื่อที่จะเอาชีวิตรอด
ตอนนี้ก็ต้องแบบว่า ก็ต้องทำรักษาชีวิตไว้เพราะว่าได้อำนาจได้สิทธิคืนมาแล้วนะคะรอวันที่จะไปกากบาทเลือกคนที่จะเข้ามาบริหารจัดการประเทศต่อไปก็ต้องดูกันไปเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายๆพรรคการเมืองที่มีโอกาสเข้าไปบริหารจัดการประเทศก็มีพรีวิวให้ดูกันไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าไม่น่าจะยากในการที่จะดูว่าใครที่จะสามารถทำได้
ค่ะ
นโยบายออกมาเชื่อว่าทุกคนพยายามที่จะชูนโยบายดีเหมือนกันทุกคนแต่ทีนี้ก็ต้องเข้าไปดูว่าพรรคไหนที่มีวิธีคิดมีวิธีจัดการมีวิธีทำวิธีปฏิบัติที่ฟังแล้วเนี่ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้
พูดแล้วทำได้จริงหรือเปล่าสำคัญที่สุดใช่ค่ะเอาละค่ะก่อนที่จะปิดเบรกแล้วก็ไปเจอกับพี่แต๊ะนะคะฝากไว้สำหรับเกษตรกรท่านใดที่ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกมันสำปะหลังนะคะที่บอกว่าตอนนี้ประสบปัญหามากเลยสำหรับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็เพลี้ยแป้งโดยเฉพาะชาวโคราชบ้านเองนี่แหละเจอเยอะมากเลยนะคะบาเซน่าค่ะเป็นเชื้อราบิวเวเรียบาเซียนานะคะที่จะเป็นตัวช่วยเกษตรกรในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยกระโดดต่างๆช่วยดูด้วยที่ซองบาเซียนาคุณตีนปาเนี่ยจับอยู่ตรงนี้นะคะ
อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ อืม นี่เลย
<laughs> สงสัยสวิตช์เราหลับ เนี่ยแหละค่ะหน้าตาของบาเซน่านะคะเป็นเชื้อราบิวเรียบาเซน่าที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็เพลี้ยแป้งที่ระบาดในนาข้าวรวมไปถึงที่มันสำปะหลังด้วยนะคะอันนี้
ค่ะ ค่ะ มันสำปะหลังด้วยเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพี้ยแป้งนะคะกำจัดได้หมด
เป็นชีวภาพนะคะชีวภาพไม่ใช่สารเคมีแล้วก็ราคาถูกด้วยเพียง100 บาทเท่านั้นเองเราเป็นหนึ่ง ในการช่วยประชาสัมพันธ์แต่ว่าคนที่จะมีอำนาจในเรื่องของการขายหรือว่าจำหน่ายได้ต้องติดต่อที่สหกรณ์แพร่เอ็กซ์ปอร์ตโดยผ่านทาง K-Station ค่ะ
Export แต่ก็สามารถติดต่อ ผ่านทางเราได้นะคะที่
เบอร์โทรค่ะคุณตรีนปาง
ค่ะหมายเลข 029677017 นะคะและ 0885075000 นะคะพร้อมกับการติชมรายการคำแนะนำข้อคิดเห็นต่างๆผ่านมาทาง
ค่ะ
SMS นะคะ 4689110 ค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
หมดเวลาในช่วงเบรกแรกแล้วนะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับพี่แต๊ะคุณปริยพันธ์ทาทองค่ะ
ค่ะ
กลับเข้ามาในช่วงที่ 2 กับ K-Market ตลาดเกษตรดาวเทียมนะคะยังคงอยู่กับดิฉันตรีนปางมณีชาตรีและคุณอรุโณทัยศิริบุตรค่ะและก็แน่นอนในช่วงเวลานี้ในช่วงของการเปิดตลาดนะคะพบกับบุคคลที่จะต้องมานั่งเป็นประจำในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับพี่แต๊ะคุณปริยพันธ์ทาทองสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาแล้วนะคะพี่แต๊ะก็แน่นอนในช่วงนี้เป็นความเคลื่อนไหวในเรื่องของพืชผลทางการเกษตรต่างๆนั่นเองวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรมาฝากมี prop ข้างหน้านี่รู้เลยมะม่วง
เรื่อง เรื่องมะม่วงค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
พอดีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ได้มีโอกาสไปที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ตามทีมเกาหลีไปอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
ไปดูมะม่วงที่กลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกมะม่วงตำบลพันชารี
อืม
อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากเขามีพื้นที่การปลูกของเขาในเฉพาะกลุ่มของเขา10 คนนี่ประมาณ 2,500 ไร่
อืม
อู้เยอะนะ10 คน
อืม
โอ้ยคุณน้องขาไปดูเถอะ
มีลูกชายไหมคะลูกชาย
<laughs>
สุดลูกหูลูกตา เข้าไปในนู้นในหมู่บ้านเขานี่นะโอ้โหเป็นป่ามะม่วงดิฉันก็ใช้คำว่าป่ามะม่วงเลยเ
ค่ะ ค่ะ
อืม
พราะเป็นมะม่วงหมดเลยแล้วไม่หนำซ้ำนะคะผ่านไปตามที่เป็นทุ่งนาเนี่ย
อืม
ตรงแนวทางคันนาของเขาเนี่ยปลูกต้นมะม่วงเป็นทิวแถว
ค่ะ
มะม่วงหมด
อ๋
เลยค่ะ
เลย อย่างที่บอกไป
อ
ค่ะ
มะม่วงเนี่ยปลูกได้ทุกภูมิภาคทุกพื้นที่ไงและแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของรสชาติเรื่องของขนาดก็ว่ากันไป
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่า มะม่วงนี่ถือเป็น ผลไม้เศรษฐกิจหลักของประเทศไทยอีก
ใช่ค่ะ
อืม
ชนิดหนึ่งที่มีปริมาณการส่งออกเยอะปีหนึ่งก็หลักพัน
ใช่ค่ะ
แสดง
ล้าน
ใช่ค่ะ
ว่าที่อำเภอเนินมะปรางนี่ค่อนข้าง
อืม
เยอะค่ะค่อนข้างจะเยอะแล้วเขามีหลายกลุ่มนะคะ
ที่จะทำมะม่วงเยอะเลยทีเดียวอืม
เนินมะปรางแล้วปลูกมะม่วงเนาะ
เขามีหลายกลุ่ม
อืม
ทำไมไม่ปลูกมะปราง
ใช่ค่ะ
<chuckles> ชื่ออำเภอ <chuckles>
<laughs> อ่ะที่เห็นอยู่นี่คือมะม่วงอะไรคะ
คือมะม่วงน้ำดอกไม้
อืม
อืม
นะคะเนี่ยแหละเบอร์4กับสีทองปนกันมาแต่นี่
อ๋อ
อืม
คือพี่ที่เอามาให้ดูเนี่ยก็หมายความว่าจะให้เกษตรกรดูว่าไอ้มะม่วงที่เกาหลีเขารับที่พี่เคยคุยให้ฟังว่ามันไม่ถึงกับต้องเป็นเกรด A หมด
อ๋อไม่ต้องเนียนกริบขนาดนั้น
อันนี้เขาเรียกว่าเกรด เป็นเกรด B นะคะน้ำหนักมันเกินอยู่แล้วมันจะมีผิวด่างๆดำๆนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋
อืมอืม
คือเขาเอาไปอีกตลาดหนึ่งได้นะคะ
อ อ๋อคือเป็นตลาดที่ล่างลงมากว่าไฮโซนิดนึงเป็นตลาดกลางระดับกลางว่างั้นเถอะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเกรดที่เขาบอกว่าผ่านมาตรฐานการส่งออกของเกาหลีที่สามารถส่งได้เขารับได้
ถูก ส่งได้เขารับได้
อ่
อืมอืม
ค่ะเพราะว่าเขาจะต้องเอามาทำความสะอาดผิวแล้วก็อบไอน้ำแล้วก็เคลือบอีกทีหนึ่งนะคะ
า ค่ะ อื
แล้วมะม่วงเนี่ยต้องแก่ประมาณ
ม
80% ขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
80% ขึ้นไปแล้วปรากฏว่ามะม่วงตรงนั้นเนี่ยเขาก็โอเคเขารับได้จากสภาพรวมแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสัญญาซื้อขายตรงนี้ก็จะเริ่มแล้วหลังจากวันที่ 10 นี้เป็นต้นไป 12 13 นี้เริ่มละนะคะ
อา ค่ะ
อืมอืม
เริ่มเก็บแล้วก็มีเยอะแยะมากเลยนะคะมีเยอะแยะมากเลยแล้วที่ตำบลพันชารีเนี่ยเฉพาะพื้นที่ของการปลูกมะม่วงจริงๆเนี่ยในกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมีประมาณ
ค่ะ
6,000 กว่าไร่นะ
อ
อืมเยือะมากเลย
ม
เยอะมากค่ะเยอะมาก
แสดงว่าผลผลิตในแต่ละครั้งของเขาที่ออกมานี่คือเยอะ
หนึ่ง หนึ่งไร่นี่กี่ตันนะคะ
หนึ่งไร่จริงๆแล้วเขาเฉลี่ยมาแล้วเขาบอกว่าได้ประมาณ
ถ้าเป็นกิโล
1,500 กิโล
อืมตันครึ่งอืม
อืมกิโลนะอืม
ตัน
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 ครึ่ง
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 นะคะถ้าเก่งๆอย่างเขาคงประมาณ
ค่ะ
2,000 ขึ้นไปอะถ้าเป็นแพร่
อืม
ตัน
เริ่มนี่คงประมาณ 1,000 กว่าอยู่
อ
อื
ื
ม
ม
1.5 ตันนะคะแล้วก็ในเกรดของการส่งออกที่ไปประเทศญี่ปุ่นได้ตอนนี้กลุ่มของเขาเนี่ยสามารถทำส่งออกในเกรดของที่ไปญี่ปุ่นได้เนี่ยที่มีบริษัทเข้าไป contact ไว้แล้วนี่ประมาณ 40%
อ
อื
ื
นะคะ
ม
มค่ะ
40% เนี่ยและตอนนี้เนี่ยพอมีเกาหลีเข้าไปอีกเนี่ยเกาหลีก็จะดึงออกมาจากประมาณสัก 30% ก็คือ
ค่ะ
70% แต่ที่
ค่ะ
อืม
เหลือนอกนั้น 30% ถ้าเป็นผิวที่มันไม่ดีเลยเนี่ยหรือลูกที่มันไม่ได้เกรดไม่ได้ขนาดเนี่ยเขาก็เข้า frozen
อื
นะคะเข้า frozen
มค่ะ
อืม
เขาเล่าให้พี่ฟังบอกว่ามะม่วงของเขาเนี่ยนอกจากว่าถ้าไปดูในต้นแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นลูกที่มันไม่สวยเลยตั้งแต่เริ่มแรกมาเนี่ยเขาก็จะออกขายเป็นมะม่วงเปรี้ยวให้แก่ประเทศลาวได้กิโลละ23 บาท
อืมก็มีลาวรับซื้อด้วย
อ๋อ อย่างนี้คือกินสุกสดสด
ไม่กินสุกกินสดเป็นดิบ
กินดิบ
เขาเรียกว่าส้มส้มเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้
กินดิบ อืม
อ่า
ยค่ะ
มันส้ม
อืม มันจะเปรี้ยว
บ้านดิฉัน
ส้มเปรี้ยว
มากใช่ไหม
ก็เรียกส้มเปรี้ยว
เปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะเปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวแหลมแหลมอ่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ถ้ากิน
มาก
มัน
เปรี้ยว
เปรี้ยวเนี่ยอื้อหือ
จะไม่เหมือนกับมะม่วงที่เรากิน ที่เรียกว่ากินดิบแบบปกติอย่างพวกมะม่วง
ไม่ใช่
อืม
แรดฟ้าลั่นพวกนี้เขาก็จะ
ค่ะ
แก้ว
มีความมันมีความอมหวานนิดหน่อย
อ่า อันนี้เปรี้ยวเลยแหละ
ใช่ค่ะเปรี้ยวจี๊ดเลย
ไม่น่า
อืม
แหละเนี่ย
เชื่อนะธรรมชาติสรรสร้างตอนที่เขาดิบเนี่ยเปรี้ยวมากแต่พอหวานพอสุกเข้ามาเนี่ยหวานแบบโอ้โหหวานหอม
อืม
พูดถึง
ค่ะ
สุดๆ
ความเปรี้ยวมะม่วงดิฉันก็น้ำลายสอฉันเป็นคนชอบทานมะม่วงอยู่แล้วเหมือนกัน
<chuckles>
ค่ะ
นะ
จริงๆจริงๆพี่ตาเคยมีคุยกับเขาบ้างไหมคะว่าจริงๆมะม่วงเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานในขณะที่มันสุกเท่านั้นช่วงที่มันยังดิบอยู่เนี่ยสามารถทานได้รสชาติเปรี้ยววิตามินซีสูงอะไรอย่างเงี้ยเคยมีการคุยกันไหมคะ
คือต่างประเทศเนี่ยนะคะบอกก่อนว่าเหมือนกับที่เราคุยกันไว้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบออกรสเปรี้ยวนิดๆอม
อมคือเป็น
อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวอมหวาน
แต่เกาหลีไม่ได้เลยค่ะ
อืม
หวานเลย
อื
เกาหลีต้องเป็นหวานเลยเพราะฉะนั้น
ม
อืม
ถ้ามะม่วงไม่แก่เนี่ยแล้วไปเกาหลีเนี่ยเขาจะ
ขายไม่ได้อะเนาะ
ขายคือขายได้แต่ว่าเหมือนกับว่า
อืมอืม
รสชาติมันผิดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเพี้ยนรสชาติ
เขาต้องชอบหวานไปเลยเพราะฉะนั้นจะเพี้ยน
คือเกาหลีคือญี่ปุ่นเนี่ยชอบรสชาติผสมก็คือเปรี้ยวอมหวานแต่เขายึดติดเรื่องรูปลักษณ์
เพี้ยน อืม
ใช่
อืม
ต้องสวยต้องผิวเนียน
ต้องสวยเด๊ะ
ใช่อันนั้นคือในลักษณะที่มันสุกแล้วไงคุณตรีนบังคุณปียพันธ์แต่ว่าตอนที่มันยังดิบๆอยู่เนี่ยเคยมีไหมที่แบบ
เกลี้ยง เออใช่ใช่ อืม
<tsk> ลองดูไหมกินกับ
ไปแนะนำเขา
แต่มันเปรี้ยวมากนะมันเปรี้ยวมากนะพี่ยัง
น้ำปลาหวาน เขาอาจจะรับไม่ได้เนาะ
ขนาดเราพี่ยังลองไปกินกับน้ำปลาหวานนะบางลูกเนี่ยลองไปกินแบบมันเปรี้ยวจริงๆเลย
อืมเข็ดฟัน
อืม
ขนาด
เลยแหละ
คือ
เราชอบกินน้ำปลาหวาน
เราไม่รู้ว่าเขาอาจจะเข้าใจวัฒนธรรมการกินแบบมะม่วงดิบน้ำปลาหวานหรือเปล่ามันก็ต้องคงต้องมีการแบบมีใครสักคนหนึ่งเหมือนไปทำงาน
อืม
trade fair อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ต้องเหมือนกับไปทดลองไปสาธิตแล้วก็ให้เขาได้ลองชิมดู
ค่ะ ค่ะใครจะ
แต่พี่ว่า
ไงเขาอาจจะชอบก็ได้
รู้ไม่รู้ดิฉันน้ำลายไหลแล้วค่ะ
แต่
เออ
ตอนนี้
พี่ว่าไอ้น้ำดอกไม้เนี่ยสงสัยจะไม่ได้
ใช่
ค่ะ
เพราะของเราเองเราก็ใช้มะม่วงแรดที่เราเรียกว่ามะม่วงแรด
อืม
อ่า
อะนะแต่น้ำดอกไม้มันเปรี้ยวจริงๆนะ
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวแหลมเลยแหละเปรี้ยวสุด
เปรี้ยวสุดฤทธิ์สุดเด็ดนะคะ
อืมค่ะ
และนอกจากนั้นยังมีตัวอย่างน้องหญิงตะกี้น้องหญิงถามว่านี่อะไรพี่
ๆอ่ะนี่ เป็นห่อๆอย่างนี้
ค่ะอันนี้คือการห่อผลมะม่วงนะคะ
ค่ะ ไม่ใช่ระเบิดนะคะ
ไม่ใช่ระเบิดคือมะม่วงเนี่ยถ้าชาวสวนมะม่วงเขาดูแล้วว่าเกรดมันดูจากแล้วเริ่มออกนิดๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มห่อ
อืม
อืม
อ๋อ
เพราะจะเก็บรักษาคุณภาพของผิว
ค่ะ
แล้วก็เวลามันสุกแล้วสีมันจะสวยเสมอ
อ
อ๋อเหมือนไม่
กันป้องกัน
ืม
ให้มันไม่ให้มันเป็นผิวแบบเหมือนมีตำหนิแบบนี้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยคือตำหนิเพราะว่าไม่ได้ห่อ
แมลงด้วย ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ตำหนินิดนึงไม่ได้ห่ออันนี้เขาก็ห่อนะคะนี่ถือว่าห่อแต่พี่กำลังจะบอกว่าช่วงที่เขาบอกว่าช่วงที่มะม่วงเนินมะปรางขณะนี้เนี่ยห่อแล้วผิวปีนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ อ๋อแต่ว่ามัน ไม่สวยเพราะ
นึ่งมาจากว่าฝ
อ๋อ
อืม
นก็มีส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งน้องดึงขึ้นมาสิคะ
ค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ
นี่เห็นไหม
อันนี้ก็ในนี้ก็คือห่อเหมือน
อ๋อถ้าห่อแล้วเหลือง
เห็นไหม
กัน
สวยนะ
นี่ก็สวยเห็นไหมคะแต่น้องสังเกตเห็นไหมว่า
ค่ะ เนี่ยมันจะมี
เป็น
ข้างบน
จุดด
กระ
เนี่ยเป็นกระ
ำๆเนี่ยค่ะเนี่ย
เป็นกระกระ
อันนี้มันเกิดจากเพลี้ยไฟ พี่
อ๋อ
อืม
ก็เลยถามเขาว่าเอ๊ะที่จริงแล้วเพลี้ยไฟนี่เราเห็นตั้งแต่ต้นแล้วทำไมเราไม่ใช้วิธีป้องกันเขาบอกว่าช่วงมะม่วงรุ่นนี้เนี่ยมันไปเจอกับรุ่นพี่
เออเออ อืม
มะม่วงรุ่นพี่เนี่ยลูกมัน ใหญ่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเขาฉีดกันเพลี้ยไฟปุ๊บเนี่ยมันจะไปติดกับไอ้มะม่วงพี่
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ได้ฉีด
ก็เลยไม่ฉีด
ไม่ฉีดก็ใช้วิธีห่อได้เพราะฉะนั้นผิวมันก็จะลายอย่างนี้
อ่า ค่ะ
อ๋อ
แต่ปีนี้โชคดีว่าผิวขนาดนี้เนี่ยทางเกาหลี
ก็รับได
รับได
เกาหลีไม่แค้ร์เกาหลีไม่แคร์
อ่า
รับได
รูปลักษณ์เป็น้เรื่องรองรสชาติเป็น
อ่า
รับได้
เรื่องหลัก
เพราะเขารู้ไงคะว่า
ถือว่าลายขนาดนี้โอเค
คือลายแบบนี้มันก็ไม่ได้มีคือปอกเข้าไปข้างในมันก็เหลืองอร่ามสวย
อืม อืม
คือเป็นหวานละโอเค
แบบน่ารับประทานเหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับเกาหลีนะ
ใช่
ค่ะ
ขอให้หวาน
อืมแต่ที่สำคัญลูกใหญ่มากดูค่ะ
เพราะ
ใช่
เนี่ยมือ
ใหญ่ค่ะใหญ่
อู้แต่
ดิฉันว่า
แล้ว
ดิฉันเคยเห็น
มือดิฉันใหญ่